สวัสดีพี่น้อง สวัสดีกัน สวัสดีค่ะก่อนดู สวัสดีค่ะ เว้าเฮ็ดดีๆเห็นไหมเฮ็ดงามๆเว้าค่อยๆเว้าค่อยๆสวัสดีค่ะ <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่หยัง
เลือกของ
ช่อง Thip Channel ตอนนี้อีลามาแต่ไส โอ้ยอีลามาแต่ลินน้ำอยู่ไสนี่ ตอนนี้มาหอที่อะไรพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป้าที่ห้ามาได้ ยังนำแม่น้องนิวได้แม่น้องนิวบ่ทันได้มา มีแต่โตแม่นิชามาใหม่กับโตมาก่อนแล้วเราก็สิมาเสียขี่ป้ากัน ป้าตึกแฮ
เชียก
ป้าเลือกออกเตะ
เชียกเชียกเชียก
ป้านี่แหละ
เออ อันนี้ ป้าที่ว่าเลือกออกมาพี่น้องป้าตัวใหญ่ที่เลือกออกมา อันนี้ใหญ่ละ
เชียก
เครียด
เหยียบครบหน่อ
เครียดมาใช่
โอ๊ย มันไปใช่
ฮะมันมาใช่กบนี่
มาตาตา ตาตา
ถือเอา
แม่ เอาไปจับมันเปื้อน เอาเบิ่งดูไปเสร็จใส่ทรงโอ้แม่สิตีหัว นี่
เกียก
ปลาที่เอามาพี่น้อง ตัวนี้ซาบักใหญ่เลยนี่ ซาบักใหญ่แล้วก็นี่ปลาแม่นิชามา แต่ว่าตอนนี้ ท่านได้ล้างปลา ตอนนี้ท่านได้ล้างปลาเขาจัดการเองปลา นี่ ล้างเฮ็ดปัว อีแม่ว่าเขาเอามาขายให้อีก เขามาขายให้อีกครึ่งโลวะ เนี่ยพี่น้อง
ยังประคำใหญ่ว่ามาขายอยู่พี่เขาก็มาขายแท้
แกงเห็ดปัว เออซื้อไว้เขาขายถือ
เออเนี่ยโลละแจ้งจำกัดอยู่ตลาดนี่แหละ
เขาก็ ตลาดก็โลแสนบ่หรือว่าแสนปลาย
มื้ออื่นก็ลง มื่นคือโล 80
เออ หมื่นลงซื้อไว้ให้ FC
โล70เขาบ่ขาย
อันนี้เฮ็ดปลาสายพี่น้องเฮาสิบ่ได้ให้
คันได้แต่
FC เด้เฮ็ดปานเฮาเอง
โอ้ยคือว่าประชาเพไปเก็บในประชา
ฮะ เอามันเป็นดินภาษา
แต่ตัวเองยังกิน
ตัวเองกินบางที FC บ่กินเลย แต่ว่า เขาเก็บมาบ่อนอื่นก็เขาก็
ไปหาของใหญ่
สิเก็บถั่วหมดเลยเนาะ
มันหลายมันเฮ็ด
ปืนเช้าขั้นบานเห็นแล้วก็ซื้ออันไหวให้บ่ฮิปแต่ มันให้พาใครเขาตอนแรกพาเขามันหลอก
ซื้อไว้
กระทั่งป้านะปนก็จะหา
วันนี้สิมาเชียร์ขี่ป้าพี่น้อง
ลง
ก็น่าเฮาสิเฮ็ดเอง
ป้า
เสียขี้
แต่มีห้าแจงใช่แล้ว
ปลาซิว <laughs> เออขอบใจได้หลายเด้อพากันหาม มาเสียขี้ป้ากันบัดนี้พี่น้อง
ได้อยากไปอยากเสีย
บ่มันข้าวอาบน้ำแล้ว นะพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ได้ซ่าท่านกูอยากไปเปิดไฟ
อย่าเฮ็ดชามันข้าวมันข้าวเฮ็ดกับบ่พอได้เปื้อนซื่อๆย้ำอ้อมมันบังไผ่ป่านี่
ไปเมื่อกี้นี่มึงเห็นบ่แบบ เอา
หน่อยมึง
งาม
ของมาเนาะ
รอบ้าง
อย่าจับอย่าจับ มันเปื้อน
นั่งยาวีเลอ
พี่
นั่งยาบี ยา บีเด้
โอ้ยมันข้าวมันข้าว ป่าบ่อยากบีบได้นี่ป่านะ
นั่งที่บีบค่ะ
มันบ่มีผู้บีบนี่แหละ โอ้พี่น้อง <laughs> เอาออกจ่องให้มันบังอันป้าป่า
ฮะ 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 ปานางเขาบอกจะพูดชิมรั่วเขาบอกชิมพวกเจ้า พี่เลย
ทิมหัวไปใส่เลย
นี่ บอกว่า บอกชิมพวกลง
บ่ทิมหัวลงใส่
ชิมพวกงานแหละ
เออทิมหัวลงหันเออบ่ให้เอาหัวมันไหวบ่ โอ้ยป่าบ่เอาออกดอกปลาขี้คาน เอาออกแต่ขี้มันก็พอ
เอา
เบิ่งเด้ออย่ายุ่งกินเด้อ
นั่งเราจะเอาออยไปนั่งงู
หื
เอาออย เอาออยไปนั่ง
ออกยัง
เอาออยพอ
บ่เอาออกพอแล้วสำหรับหักกองค่ะ
นั่งเรานั่งปะ ปะปะ ปะนี่
หื
ไปล้างก้อนยุงไปนั่ง
ย่างอยู่บ่ยามันปากกะเสียวดอก วิธีเสียขี้อันนี้เฮ็ดจะได้พี่น้อง นั่นๆๆอย่าจับอย่าจับ
นั่งอย่างนี้
จักโมงจังสิแล้วเนาะ เฮานั่งไปหน่อยหนึงเฮาก็สิเลือบเจ็บแอวนี่พี่น้อง
เดือดออก
มื้อนี้มีเมนูปิ้งแมงดาป่นใส่เห็ดปวก เป็นยังไงนี่
ຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງປາຂຶ້ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ກໍໄປສອນເອົາກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ໄດ້ ເຫຼືອກໍເຮັດປາແດກ ແຕ່ລະປີກໍຫາປາມາໄດ້ ແລ້ວກໍຊິມັກເຮັດປາແດກ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍແມ່ນແມ່ກັບແມ່ນິຊາ ແລ້ວກໍແມ່ນ້ອງນິວເພິ່ນຊິເຮັດປາແດກ ທິບຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ວົນນຳພວກເພິ່ນດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮັດປາແດກມາແຕ່ໃດແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເປັນກິນ ກໍກິນຢູ່ແຕ່ວ່າປາແດກບໍ່ແຊບຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ສ່ວນຫຼາຍກໍຊິໃຫ້ຍາດພີ່ນ້ອງຍາຍຄົນອື່ນຈັ່ງຊີ້ນະ ສ່ວນຕົວເອງກໍຊິຊື້ມາ ເວລາທິບເຂົ້າໄປໃນເມືອງກໍຊິມັກຊື້ປາແດກມາກິນ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເຮັດແຊບມັນຫອມໆ ທິບກໍເລີຍວ່າຢາກລອງເຮັດປາແດກປາຊິວເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ວ່າເຮັດໄວ້ເພື່ອກິນສົ້ມຫັ້ນນະ ມັນຈັ່ງຊິແຊບ ທິບກໍເລີຍວ່າຊິເຮັດເອງດອກ ຊິເສຍຂີ້ເອງ ຊິເຮັດແບບແຊບໆຫັ້ນນະ ແມ່ວ່າໂອ້ຍ ຊິໄປເສຍຂີ້ປາຊິວ ແຕ່ນີ້ຮອດມື້ອື່ນມັນຊິແລ້ວບໍ່ເສຍຂີ້ປາຊິວຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າທິບກໍຢືນຢັນວ່າຊິເຮັດພີ່ນ້ອງ ທິບກໍນັ່ງໄປນັ່ງມາເສຍຂີ້ໄປເສຍຂີ້ມາ ເບິ່ງທ່າທາງກໍນານຊິແລ້ວຢູ່ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ນິສາເອົາເກືອມາໃສ່ໃຫ້ແດ່ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນເນົ່າກ່ອນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເອົາເກືອໃສ່ໄວ້ໃຫ້ມັນແຂງ ຈັກມັນຊິໄດ້ຜົນຫຼືບໍ່ ຫຼານກໍບອກວ່າບໍ່ໃຫ້ເຮັດ ມັນຊິເປື້ອນ ກໍຍັງບໍ່ຍອມພີ່ນ້ອງ ກໍຢາກມາເຮັດຊ່ວຍແລ້ວກໍເຮັດເນາະ.
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
หวานมันกินสินได้เนี่ยสิน
ต้มๆเฮ้ยจะกลางเหอะ
มันมี
รสชาติเลยจังเห็ด
เป็นนั้นไม่ใช่อัน
เป็นไง
นิวกินแล้วนิวฮะกินตอนไหน
เอาเกลือไปใส่
พอแล้ว
กินเค็มราด
เลือดดำเจียว
คนเฮ็ดกลางเฮ็ด
จำฉีน
จำซีนอันนี้ยังต้ม
หอมควัน
มันไม่กินไปนะหาโต๊ะกับมันยังออกมันยังได้เอามาคายก่อนเอามันติดจ้า
จำเจ้าวันหนึ่งเฮ็ดมันนี่แกง
ไผ่
มันได้
ก็มาหาได้จังเลย
เอาหอมเอาเลย
ผักเชียขี้ป้ากับพี่น้องยังบ่ได้ครึ่งทางครับ
เขาของมันอยู่
เกิดอะไรขึ้นมาเฮ้ย
น้ำใสเนี่ย
อะไรเกิดอะไร
ลายมาแน่มันไปหาช่องหันช่องนี้มา
น้องบ่มักแม่ตัว
มันชอบกินน้ำหมาเลยฮะ
สากินข้าวกับหมูยอง
มันไข่กันบ่มันไข่มันก็อยู่ลุ่มมันก็มีเนาะแม่มันน่า
น่าอยู่ถง
กระปูเอากระปูแม่
พวกมันหนาแค่กินจะไป
ตามตัว10,000
ยังตามตัว10,000
แมงดา
แมงดาคล้ายๆอุ่นแมงดาใส่อันเห็ดปวก
ไม่ว่าแจมือนาเขาต้มแต่น้ำมันใส่ มันไม่กินแล้วล่ะ
แมงดาเนาะแต่คุณ
กินนี่ซื้อได้เขาใส่อ่ะ
บ่าวเชืองไอ้เจ้าคนน้อย
บ่มี
หั่นหั่นเชืองอีแหละ
จนว่าเฮ็ดอันหนึ่งค่ะเรือซ้ำเดี๋ยวออกอันเต็ม
จนหมดนะแบบบิ่งตัวที่หนึ่งก็หมดตัวที่สองนี่ยัง ตัวที่สองก็หมด <laughs> ยังตามเรา ตอนนี้ยังว่าเสื่อมอยู่
ไม่ว่าเชืองบ้าง
บ่อิ่ม
เริ่มนี่นะ
สามเห็ดนะสามคนติดไข่ โทรมาตามเขา
เราไม่ได้เคยไปใช่ปะ
เออ อยากมกบ่
มา น้ำท่วมเพื่อนทำไม
เห็ดปลาแดกแล้ว อยากมาเอา
มาเอาไหม
ย่างตะข้องอันแม่บะโคง
หมูน้ำปลาเป็นกระทำ
มาเอาโลคันอยากมก
มันกระบอกไหลคือกันสิพวกนั้น
ใส่เกลือ
อ๋อใส่เกลือให้มันเค็ม
ถ้าอย่างมันบ่ถือ
หมดชั่วโมงมั้ย
มันก็คืนเป็นชั่วโมงคือกันป่าก็ได้
ก็ยังหวย
หลังจากที่กินข้าวแล้วแล้วก็นั่งลมกันหน่อยหนึ่งพี่น้อง หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเข้านอนครอบครัวที่มาจะเป็นครอบครัวที่ว่านอนไวเด้แต่ว่ากินข้าวแล้วแป๊บเดียวนึงก็สิเข้าห้องไผห้องลาวแล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนเท่านั้นแหละพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็ครอบครัวทิพย์ก็ไปมามืดเปิดแล้วเนาะไปทางครอบครัวไปหาปลานะมีแต่ทิพย์อะไรอยู่เฮือนทิพย์อยู่ทางป่าทางสวนทิพย์หั้นเด้แล้วก็เขาเจ้าก็ขึ้นไปนอนเนาะส่วนทิพย์ก็คั่วปลาต่อส่วนแม่น้องนิวก็เมื่อเพิ่นก็ไปคั่วปลาเพราะว่าเพิ่นก็หาปลามาแล้วเพิ่นว่าสิแหนบแล้วก็สิไปขายอยู่ตลาดมื้ออื่นน่ะนะพี่น้องแบบว่าสิหมกแล้วก็สิเอาไปขายต่อจังซี้นะแต่ว่าเราหั้นสิบ่คั่วขี้ออกเนาะแต่ว่าที่มันอยากเฮ็ดปลาซิวแบบว่าเฮ็ดปลาแดกกินกับส้มแซ่บๆหั้นนะปลาซิวนี่เฮ็ดก็คือสิเป็นไวอยู่เนาะพี่น้องปลาแดกหั้นนะเพราะว่ามันตัวน้อยเฮ็ดแต่ละปีมันอยากขมขี้มันน่ะนะปีนี้ทิพย์ก็เลยว่ามาสิลองเฮ็ดเองเบิ่งจักบาทดูนั่งคั่วปลาอยู่คนเดียวพี่น้องยุงก็หลายหลายทิพย์ก็เลยเอาพัดลมมาเปิดไว้ปานนั้นก็ยังยุงหลายอยู่เดะส่วนทิพย์ก็นั่งท่าเกาโดนๆก็บ่ค่อยได้พี่น้องมันสิเจ็บหลังเจ็บแอวหั้นนะทิพย์มักเจ็บขาแล้วก็ทางหลังข้างซ้ายเนาะก็สิมักเปลี่ยนท่าตลอดแต่รอบนี้พี่น้องหาตังมาว่าสินั่งก็บ่เห็นก็เลยได้ก้อนอิฐก้อนหนึ่งมานั่งท่านี้คือว่านั่งได้ดนแหน่ก็คือว่าบ่เมื่อยปานใดนะตอนนั่งทำอิฐติเปลี่ยนท่าเรื่อยๆ <laughs> แต่ปานนี้ก็ยังได้เปลี่ยนอยู่ได้นี่เพราะว่ามันเมื่อยเนาะนั่งหลายๆมันก็เมื่อยเพราะว่านั่งก้มเด้พี่น้องเบิ่งปลาที่คั่วก็เบิ่งดูยังคือเก่าอยู่คือว่าเฮ็ดมาแต่โดนก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องรวมๆที่ตายนี่เป็นชั่วโมงพุ่นนะในการคั่วปลานี่ก็ได้ประมาณนี้แหละก็บ่เห็นว่าสิบกลงได้เพราะว่าปลาซิวนี่มันเป็นตัวน้อยนะมันบ่ได้ใหญ่บ่คือปลาที่แบบเฮามาหมกตอนนั้นปลาใหญ่ๆหั้นนะหรือว่าปลาเลี้ยงมันก็สิใหญ่กว่านี้ได้แต่ว่าอันนี้น้อยๆที่ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เมื่อยเนาะก็เลยว่าพอก่อนส่ำนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9โมงแล้วพี่น้องก็เลยว่าพักก่อนแช่น้ำเกลือไว้อีก <laughs> ตอนนี้ก็อาบน้ำเตรียมนอนแล้วพี่น้อง บ่แล้วซ้ำว่าสิคั่วปลาให้แล้ว <laughs> มันหลายเนาะ ยังบ่ได้ฮอด 10% ซ้ำ มื้ออื่นก็คั่วต่อพี่น้อง เพราะว่าคันเฮ็ดปลาแดกแล้วบ่ใส่ขี้บ่เสียขี้มันออกหั้นนะ มันจะแบบขมๆนะ ทิพย์จะบ่มักนะพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็รู้สึกว่าง่วงแรงแล้ว ขอตัวนอนก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี